iPhone 8 Plus หน้าจอแตกมา ขั้นตอนเหมือนเดิมเลย ไขน็อตแกะเครื่อง เมื่อเราถอดจอแล้ว เราก็ทำการถอดแพกล้อง ปุ่มโฮม แผ่นรองจอนะคะนำจอใหม่มาลองว่าใช้งานได้ไหม ถ้าใช้ได้เราก็นำตัวแพตัวเก่าออกมา ย้ายมาจอใหม่นะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะ เพราะอาจทำให้แพเสียได้ เคสนี้ลูกค้าจอแตกจอเป็นเส้นมานะคะ ลูกค้าเปลี่ยนจองานแท้ ทางร้านเรารับประกัน สาม เดือนเลย ใช้เวลาเปลี่ยนเพียง สิบห้า นาที ซ่อมครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป แถมฟิล์ม บัตรสมาชิกให้นะคะ เมื่อนำจอตัวใหม่เข้ามาแล้วเราก็ทำการประกอบจอ ก่อนส่งเครื่องให้ลูกค้านะคะ เราต้องทำการเช็คเครื่องให้ลูกค้าก่อนนะคะ พอเราเช็คเครื่องให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเครื่องลูกค้าไปส่งกันค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจงานซ่อมสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่หน้าร้านของเรา หรือว่าเข้ามาสอบถามที่หน้า Facebook Fanpage ของเราได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย